บุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากพี่น้องชาวบางบอนบางขุนเทียนครับ ท่านประธานครับวันนี้ที่จะต้องถามกระทู้นี้เนี่ยความจริงแล้วผมตั้งใจยื่นเป็นกระทู้สดแต่เนื่องจากว่าคิวนั้นไม่สะดวกนะครับแล้วก็ได้ยื่นกระทู้ทั่วไปไปด้วยแล้วก็มาได้รับคิวในวันนี้พอดีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พอเหมาะพอเจาะเลยกับสถานการณ์ในตอนนี้ครับเมื่อเช้าวันนี้เองครับเกษตรกรในพื้นที่เขต บางขุนเทียนครับในพื้นที่แสมดำนะครับเกษตรกรได้เปิดบ่อกุ้งอีกครั้ง และก็ทราบว่าการแพร่ระบาดของปลาหมอสีคางดำนั้นเรียกว่าแพร่ระบาดไปอย่าง มหาศาลเลยทีเดียว ท่านประธานครับที่ผมจะถามคำถามนี้ก็เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ เล็กๆแต่ว่ามันมีรายละเอียดยาวนานจากปี 2549 คณะกรรมการด้านความหลากหลายและความปลอดภัยทางชีวภาพ IBC โดยกรมประมงครับได้อนุมัติให้บริษัทเอกชนนำเข้าพันธุ์ปลาหมอสีคางดำจากสาธารณรัฐกานาทวีปแอฟริกาใต้มาพัฒนาสายพันธุ์ปลานิลแบบมีเงื่อนไข หลังจากนั้นครับการขออนุญาตปี 49 ได้มีการนำเข้าปลาหมอสีคางดำจำนวน 2,000 ตัวจากสาธารณรัฐกานา ในปี 2553 นั้นได้นำเข้ามาที่ศูนย์ทดลองในตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านประธานครับหลังจากนั้นเพียง3อาทิตย์บริษัทเอกชนรายนั้นได้บอกว่าการเพาะพันธุ์และการ ทำวิจัยนั้นผิดพลาดได้ทำลายลงไปหมดแล้ว แต่ด้วยความบังเอิญครับท่านประธานวันปี 2555 หลังจากนั้นเพียง2ปี มีการพบปลาหมอสีคางดำในแหล่งน้ำธรรมชาติตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกัน โดยไปพบในแหล่งน้ำธรรมชาติแหล่งน้ำเค็มและแหล่งน้ำกร่อย ซึ่งปลาหมอสีคางดำที่พบนั้นในแหล่งน้ำธรรมชาติได้ไปกัดกินสัตว์เลี้ยงของพี่น้องชาวประมงที่เพาะเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ปลาพันธุ์กุ้งหรือพันธุ์หอย กินของเขาไปหมดจนสุดท้ายเรื่องเริ่มแดงขึ้นมีการร้องไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้มีมติว่าการแพร่ระบาดของปลาหมอสีคางดำชนิดนี้เป็นผลกระทบ ต่อความหลากหลายทางชีวภาพสิทธิทางเศรษฐกิจและการประกอบอาชีพของประชาชนอันกระทบต่อสิทธิมนุษยชนและได้รับการรับรองตามกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม ICESCR นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมบอกว่ามันเดือดร้อนถึงขนาดนั้นก็เพราะว่า ท่านประธานครับ ในบ่อปลาในบ่อกุ้งของชาวบ้านท่านประธาน กุ้งของชาวบ้านเนี่ยถ้าเกิดเปิดบ่อแล้วเนี่ย จับไปขายเนี่ยกิโลละ100 200แต่พอเจอปลาหมอสีคางดำยกบ่อแบบนี้ครับขายได้กิโลละ3 บาท แล้วทั้งบ่อไม่มีกุ้งเหลือให้ขายเลยแม้แต่ตัวเดียวท่านประธาน แบบนี้เกษตรกรจะ หารายได้จากที่ไหน แล้วที่ผมบอกว่ามันเดือดร้อนอย่างหนักก็เพราะว่า ท่านประธานตามภาพครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติครับ สูบน้ำออกจากแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อจะไปจับกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยในแหล่งน้ำธรรมชาติเจอแต่ปลาหมอสีคางดำมันกินพันปลากระพงกินพันปลากระเพียน กินทุกสายพันธุ์เพราะปลาหมอสีคางดำชนิดนี้เป็นสายพันธุ์นักล่า กินลูกปลากินไข่ปลา เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านรัฐมนตรีว่า ผลกระทบทางเศรษฐกิจครับวันนี้ในพื้นที่ของผมและพื้นที่3สมุทรไล่มาเลยครับตั้งแต่สมุทรสงครามของท่านสสอนุภาพนั่งอยู่ข้างหลังผมทางจังหวัดสมุทรสาครสสทั้ง3เขต และก็ที่สำคัญอย่างยิ่งวันนี้ระบาดหนักที่คลองสวนครับสส บุญเลิศนี่ลงจับปลาหมอสีด้วยตัวเองแล้วนะครับความจริงวันนี้จะใส่ถุงมาให้ด้วยแต่ตายระหว่างทาง เพราะว่าจะให้เห็นว่ามันเดือดร้อนจริงๆ ส่วนผลกระทบครับ ในพื้นที่การเพาะเลี้ยงกุ้งซึ่งตอนนี้เนี่ยระบาดหนักประเทศไทยมีกว่า 330,000 กว่าไร่มูลค่าทางเศรษฐกิจ 60,000 กว่าล้านครับท่านประธานเฉพาะ4จังหวัดนี้ 94,000 ไร่มูลค่าทางเศรษฐกิจ 4,400 ล้าน วันนี้ไปดูได้เลยครับท่านรัฐมนตรีครับทุกบ่อ มีปลาสายพันธุ์นี้ และวิธีการเยียวยาแก้ไขจะทำอย่างไร มาถึงประเด็นคำถามครับท่านประธาน คำถามที่1ท่านรัฐมนตรี รู้หรือไม่ ว่ามีการระบาดของสายพันธุ์เอเลี่ยนสปีชีส์นี้ในกลุ่มผู้เพาะเลี้ยงกุ้งหอยปูปลาใน3สมุทรและระบาดรุนแรงอย่างหนัก ท่านรัฐมนตรีรู้หรือไม่ ว่าใครเป็นต้นตอต้นเหตุของปัญหานี้ และเขาที่เป็นต้นตอต้นเหตุของปัญหานี้รับผิดชอบและแก้ไขอย่างไรไปแล้วบ้าง ทุกวันนี้นะครับตั้งแต่ปี55จนถึงปัจจุบัน พี่น้องเกษตรกรต้องเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับ และอันสุดท้ายครับ ว่าการเสียหายครั้งนี้เนี่ยคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจไปแล้วเท่าไหร่รัฐเสียหายไปแล้วเท่าไหร่คำถามที่1ครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพผมชัยยาพรหมมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอบคุณสำหรับ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับท่านณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ที่ได้ให้ความสนใจกับ ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะ ปัญหาที่ท่านได้ตั้งคำถาม และเป็นผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกร ผู้เลี้ยง โดยเฉพาะผู้เลี้ยงกุ้งในขณะนี้นะครับ ว่าการแพร่ระบาดของปลาหมอสีคางดำนั้นเนี่ย เกิดจากความผิดพลาดเกิดจากปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่ท่าน ได้นำเรียนต่อที่ประชุมแล้วจริงๆนะครับ สำหรับคำถามที่ท่านได้ถามในคำถามแรกที่บอกว่ารัฐบาลนั้นมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร ตามกระทู้ที่ท่านได้ยื่นมาต่อสภาแห่งนี้ว่าจะดำเนินการอย่างไรนั้น ขอเรียนนะครับว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่า มีการ ข้อผิดพลาดในด้านการวิจัยที่มีการอนุญาตให้นำเข้าเมื่อปี 2549 อย่างที่ท่านได้นำเรียนต่อที่ประชุมแล้ว นะครับความผิดพลาดดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าในขณะนี้กรมประมงเองในฐานะที่ต้องกำกับดูแลและก็ต้องให้เป็นปฏิบัติตามผลกระทบที่เกิดขึ้นในวงกว้าง เรามีมาตรการในการที่จะแก้ไข ในส่วนที่ ไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของปลาหมอสีคางดำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบต่อทางด้านเศรษฐกิจ ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะพี่น้อง ที่เป็นผู้ที่เลี้ยงกุ้งนะครับต้องยอมรับนะครับว่าปลาพันธุ์นี้เนี่ยนะครับเป็นปลาพันธุ์ที่ กินสัตว์น้ำซึ่งถือว่าเป็นนักล่าอย่างที่ท่านได้นำเรียนแล้วเนี่ยแต่ว่าในการแก้ไขปัญหาในเชิงระบบนั้นเนี่ยนะครับทางกรมประมงเองก็มีมาตรการในการควบคุมโดยเฉพาะในการปรับปรุงกฎหมายว่าจากนี้ไปนั้นการที่จะอนุญาต ในการนำเข้านะครับหรือว่าการอนุญาตเพื่อมาทำการวิจัยนั้นเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนและมีวิธีปฏิบัติอย่างไรบ้างนั้นนะครับเราก็ได้ดำเนินการต้องยอมรับนะครับว่าการแพร่ระบาดของ ปลาหมอสีคางดำนั้นได้ดำเนินการการแพร่ระบาดทั้งหมดใน 11 จังหวัดนะครับได้แก่กรุงเทพมหานคร สมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีสงขลา ระนองตลอดจนจันทบุรีเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นในการดำเนินการในขณะนี้เนี่ยทางกรมประมงเองก็ได้หามาตรการในการที่จะแก้ไขปัญหาเช่นการรับซื้อนะครับเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยมันแพร่ระบาดไปค่อนข้างมากแล้วก็มีมาตรการในการที่จะควบคุมปริมาณควบคุมการ ในการแพร่ระบาดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางไข่ซึ่งโดยธรรมชาติของปลาหมอสีคางดำนั้นเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันโดยตัวผู้เนี่ยมัน จะอมไข่ไว้สำหรับในการขยายพันธุ์ซึ่งมันก็ง่ายต่อการในการที่จะเล็ดลอดออกไปสู่ลำน้ำธรรมชาติแล้วก็มีการขยายพันธุ์แต่ว่ามาตรการดังกล่าวนั้นในทางกรมประมงเองก็ ได้หามาตรการในการแก้ไขปัญหาอยู่ ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า หลังจากที่เราทราบปัญหาของการแพร่ระบาดและก็มีผลกระทบในวงกว้างแล้วเนี่ยในขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มี ในเรื่องของการกำหนดในการ มีการกำหนดในการประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องการกำหนดชนิดสัตว์น้ำที่ห้ามนำเข้าและส่งออกหรือนำผ่านมาในราชอาณาจักรปี 2564 นะครับ ลงวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 และประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องการกำหนดชนิดสัตว์น้ำที่ห้ามเพาะเลี้ยงในราชอาณาจักรนะครับ ปี 2564 ลงวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 เช่นกันเพื่อเป็นการควบคุมและก็พิจารณา การนำเข้าสัตว์น้ำต่างๆซึ่งสัตว์น้ำต่างถิ่นนะครับ รวมถึงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่มีแนวโน้มในการที่จะเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศสัตว์น้ำพื้นเมืองในประเทศนะครับซึ่งการขออนุญาตเนี่ยครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้มันเป็นการเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2549 แล้วเนี่ยนะครับทางกระทรวงเกษตรเองโดยเฉพาะกรมประมงเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับเพราะฉะนั้นการออกมาตรการในการอนุญาตและการห้ามนำเข้านั้นเนี่ยก็เป็นมาตรการหนึ่งในการที่จะลด ปริมาณและก็ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตดังนั้นการขออนุญาตในการนำเข้าสัตว์เลี้ยงสัตว์น้ำต่างถิ่นที่มี ชีวิต ที่จะต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการ ด้านความหลากหลายและความปลอดภัยทางชีวภาพของกรมประมงนั้นเราก็มีขั้นตอนในการที่จะขออนุญาตที่จะให้ผู้นำเข้านั้นเนี่ยนะครับได้แจ้งจำนวนปริมาณวัตถุประสงค์ประเทศต้นทางตลอดจนเหตุผลในการที่จะนำเข้ามาดังกล่าวนั้นนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางกรมประมงเองก็มีมาตรการโดยการส่งเจ้าหน้าที่นั้นนะครับไปดำเนินการเพื่อจะติดตามให้เป็นไปตามเงื่อนไขของการอนุญาตนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในขณะนี้กรมประมงเองก็ได้ตระหนักปัญหานี้อยู่แล้วก็พยายามที่จะหาทางแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องผู้ที่ทำการประมงอยู่ในขณะนี้ครับขออนุญาตที่จะตอบคำถามท่านเป็นคำถามแรกก่อนนี้ครับ
ครับขอเชิญท่านณัฐชาใช้สิทธิ์ในรอบที่2ครับ
ท่านประธานครับผมณัฐชา บุญชัยสวัสดิ์ครับขออนุญาตถามในประเด็นถัดไปนะครับ ในส่วนที่ท่านได้ตอบเมื่อสักครู่ ผมมีคำถามที่ได้ถามท่านไปที่ยังไม่ได้รับคำตอบก็คือว่าท่านรู้หรือไม่ ว่าต้นตอของปัญหาตรงนี้ครับ มันเกิดจากอะไร ในเมื่อยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนครับผมขออนุญาตขยายความอีกเล็กน้อยครับ มติของคณะกรรมการ IBC ในวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2549 ข้อที่ 2 ปลาตระกูลเดียวกับปลานิลชื่อทางวิทยาศาสตร์โซโลโตโรคอน อนุญาตนำเข้า หมายเหตุคือให้บริษัท CP นำเข้าโดยกรมประมงขอเก็บตัวอย่างเฉพาะครีบและแจ้งผลวิจัยและทำลายหากไม่ได้ผลโดยทันทีและแจ้งต่อกรมประมงตรวจสอบ ต่อไปครับ ที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าในปี 2553 เมื่อสักครู่มติ IBC นะครับปี 49 บอกให้บริษัท CP นำเข้าพอปี 53 ครับบริษัท CPF นำเข้าปลาหมอสีคางดำจำนวน 2,000 ตัวมาที่ศูนย์ทดลองหลังจากนั้น 3 สัปดาห์ก็ได้แจ้งกลับมาไอ้ตรงนี้แหละครับผมถามว่ากรมประมง มีรายงานว่าไปตรวจสอบแล้ว พบการทำลายซากปลาหมอสีคางดำจำนวน 2,000 ตัวหรือไม่เอกสารอยู่ที่ไหนครับวันนี้ครับพี่น้องประชาชนต่างก็ตั้งคำถามครับว่าปลาจากประเทศกาหน้ามันว่ายข้ามน้ำข้ามทะเลมาได้ไงมากินกุ้งของเขา นี่คือคำถามที่กรมประมงต้องตอบครับ แต่วันนี้ครับตั้งแต่ปี 55 จนมาถึงปัจจุบันแน่นอนครับไม่ใช่รัฐบาลของท่านแต่วันนี้ท่านมารับช่วงต่อแล้วผมอยากจะฝากท่านรัฐมนตรีอย่างนี้ครับว่า ความเคลือบแคลงสงสัยของพี่น้องประชาชนว่าปลาจากประเทศกาหน้านั้นเนี่ยที่มาทำลายเศรษฐกิจของประเทศไทยณวันนี้ปลาไปมูลค่าเท่าไหร่แล้ว วันนี้บริษัทเอกชน ไม่รู้ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องทางตรงหรือทางอ้อมหรือไม่ ได้มีการสืบหาพยานข้อเท็จจริงพยานแวดล้อมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นความบังเอิญโดยพอเหมาะพอเจาะหรือไม่ที่ปลาที่พบเห็นในแหล่งธรรมชาติครั้งแรกของประเทศไทย ก็อยู่บริเวณตำบลเดียวอำเภอเดียวกับที่ศูนย์วิจัยเลย อันนี้ท่านรัฐมนตรีครับ ท่านเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งท่านไปทำผลงานชิ้นนี้เลยครับจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่เกษตรกรผู้เลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูท่านจะขอบคุณท่านยกใหญ่เผลอๆท่านจะได้กินอาหารซีฟู้ดทั้งปีตลอดปี67ถ้าท่านแก้ปัญหานี้ได้ ท่านประธานครับคำถามที่สองที่ผมอยากจะถาม ก็คือว่า เมื่อสักครู่ท่านบอกว่าในอนาคต กฎหมายในการนำเข้าจะรัดกุมมากขึ้นจะเข้มข้นมากขึ้นจะอะไรมากขึ้นสุดแท้แต่นั่นเรื่องของอนาคตแต่ไอ้ที่เข้ามาแล้วครับท่าน รัฐมนตรีไอ้ที่มันเข้ามาแล้วที่มันว่ายอยู่ในบ่อชาวบ้านแล้ววันนี้เนี่ย จะช่วยเหลือเขาอย่างไร ท่านบอกว่ากรมประมงมีแนวทางในการแก้ไขมาโดยตลอดที่ท่านอ่านเมื่อสักครู่ผมบอกท่านตรงๆเลยครับท่านกรมประมง ไปใช้วิธีการทดลอง ที่จังหวัดสมุทรสงคราม สร้างความเรียกว่าเสียหายอย่างมากก็คือว่าไปทดลองจ่ายเงินเยียวยาจากที่เขารับซื้อกันโลละ2 บาท 3 บาทเนี่ยไปทดลองจ่ายเงินเยียวยากิโลละ10 บาท 20 บาท ใช้เงินไปแล้วหลายสิบล้านสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับคิดไม่รอบคอบ มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีเพราะปลาสายพันธุ์นี้มันเพาะเลี้ยงง่าย ก็ไปเพาะมาขายท่าน ผมก็งงว่าคิดกันรอบคอบขนาดไหนถึงว่าเงินหมดไม่เหลือแต่ปลาเพิ่มขึ้น10 เท่าตัว อันนี้ผลงานเขานะครับ ต่อมาครับบอกว่าจะปล่อยสายพันธุ์ปลากระพงไปกินปลาหมอสีคางดำครับผมไม่รู้ซื้อพันธุ์ปลากระพงไปเท่าไหร่แต่สุดท้ายแหล่งน้ำธรรมชาติปลากระพงเป็นอาหารปลาหมอสีคางดำยกคลองครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ท่านรัฐมนตรีต่อมาครับมีการบอกว่าจะนำไปแปรรูป ล่าสุดนี่เพื่อนสมาชิกผมสสสมุทรปราการไปซื้อมาแล้ว บอกว่าแปรรูปทำน้ำปลาร้าแปรรูปทำน้ำปลา แต่ถามครับวันนี้ครับมีประกาศของกรมประมงบอกว่าใครที่ไปดัดแปลงไปแปรรูปสายพันธุ์ปลาต้องห้ามจะต้องมีความผิดอันนี้ครับ พี่น้องก็ประมงก็กังวลว่าเอ้าสุดท้ายจะไปถึงทางออกได้อย่างไรนะครับ คำถามในช่วงที่สองครับผมก็เลยอยากจะทราบว่า ในเมื่อเรามีข้อมูลการนำเข้าชัดเจนสายพันธุ์ปลาชัดเจนชื่อทางวิทยาศาสตร์ตรงกันวันนี้เราได้มีการเรียกสอบบริษัทเอกชนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในทางตรงหรือทางอ้อมกับผลกระทบตรงนี้ แล้วหรือไม่ สองครับ ในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอันนี้ถ้าเกิดท่านทำได้จะเป็นผลงานเลยครับว่าระยะสั้นท่านจะแก้ไขปัญหาปลาที่มันป้วนเปี้ยนอยู่ในบ่อชาวบ้านตอนนี้ยังไงแล้วก็ระยะกลางท่านจะแก้ไขปัญหาให้มันหมดไปอย่างไรและระยะยาวจะไม่ให้มันมีเหลืออยู่เลยในสายพันธุ์ปลานักล่าตรงนี้อย่างไรจะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อันนี้ครับที่อยากจะให้ท่านรัฐมนตรีตอบชัดๆเพราะพี่น้องเกษตรกรวันนี้รอฟังคำตอบและก็ผมได้ประสานจาก พี่น้องประชาชนว่า สถานการณ์ณตอนนี้ที่หนักสุดๆเลยครับท่านประธานหนักสุดๆเลย คือจังหวัดสมุทรปราการ สมุทรปราการผมไปดูครับ ของขึ้นชื่อเขา ปลาสลิดบางบ่อ ปลาสลิดบางบ่อในสมุทรปราการ มีทั้งหมด 8,121 ไร่มูลค่าทางเศรษฐกิจปีละ150 ล้านบาท ท่านประธานครับ เชื่อไหมครับว่า ในปลาสลิดบางบ่อหรือปลากระพงในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ปลาหมอสีคางดำเนี่ยหลุดไปแค่ฝูงเดียวครับ หมดไม่เหลือนะครับ150 กว่าล้านนั่นเกษตรกรหายวับไปกับตาแล้วมันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศ นี่คือองค์ประกอบเล็กๆที่เป็นผลในด้านเศรษฐกิจของประเทศนี้ด้วยเพราะฉะนั้นผมฝากท่านรัฐมนตรีอย่างยิ่งครับถ้าเกิด มีเวลามากพอครับท่านรัฐมนตรี ผมอยากจะให้ไปลงพื้นที่3สมุทรแล้วไปดูผมจะอาสานำเปิดบ่อเลย ว่าณขณะนี้มันเดือดร้อนอย่างไรณขณะนี้ผลการทำลายล้างของปลาสายพันธุ์นี้มันอานุภาพทำลายล้างร้ายแรงขนาดไหนขอฝากท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีด้วยครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีในรอบที่2ครับ
ท่านประธานครับผมชัยยาพรหมมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ขออนุญาตตอบคำถามที่สองของท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับที่ได้ถามคำถามที่เป็นประโยชน์ กับพี่น้องประชาชนอย่างมากนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยกรมประมงเองนั้นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ปัญหาที่ท่านได้นำเรียนต่อที่ประชุมนั้นเนี่ยก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับว่าการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและก็ควบคุมปริมาณไม่ได้นั้นเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างมากทีเดียว ซึ่งในขณะนี้เนี่ยโดยเฉพาะประเด็นที่ท่าน ได้นำเรียนว่าความรับผิดชอบของกรมประมงในการที่ อนุญาตให้มีการนำเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเรื่องนี้ผมในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้กำกับดูแลกรมประมงโดยตรงก็ตามแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่เป็นเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องที่ประกอบอาชีพทางด้านการประมงนั้นเนี่ยได้รับผลกระทบและเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างวงกว้างอย่างที่ท่านได้กราบเรียนต่อที่ประชุมแล้วจริงๆ ผมจะนำเรื่องนี้นะครับไปหาคำตอบให้ท่านว่ากรมประมงนั้นจะรับผิดชอบยังไงในฐานะที่เป็นฝ่ายกำกับดูแลในฝ่ายที่ เป็นผู้ที่กุมระเบียบในทางปฏิบัติที่จะต้องมีความเข้มงวดติดตามเพราะฉะนั้นในการอนุญาตการอนุมัติตลอดจนการเฝ้าติดตามโดยเฉพาะการนำเข้ามาสัตว์สิ่งมีชีวิตทางด้านประมงที่ มีผลกระทบในการแพร่ระบาดและมีผลกระทบต่อระบบนิเวศทางด้านการประมงนั้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ความรับผิดชอบของกรมประมงนั้นเนี่ยจะปฏิเสธความรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมรับเรื่องนี้ที่จะไปหาคำตอบให้ท่านแล้วก็จะมาตอบคำถามในโอกาสต่อไปถ้าหากว่าผลของการติดตามเรื่องนี้เนี่ยนะครับว่าความชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยทางผู้รับผิดชอบและก็ความรับผิดชอบระหว่างภาครัฐเองและภาคเอกชนเองที่ปล่อยให้ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของสังคมที่กำลังจับตามองอยู่และผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่ได้หยิบยกเรื่องนี้มาแล้วก็เพิ่งจะทราบเช่นกันนะครับว่าความผลกระทบที่รุนแรงขนาดนี้เนี่ยมันนำมาซึ่ง การแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับและถึงแม้ว่าวิธีการที่ท่านได้นำเรียนเนี่ยเช่นการที่จะให้ปลากระพงขาว ทำให้เกิดการทำลายในระบบนิเวศของธรรมชาติเองเนี่ย เพิ่งจะทราบข้อมูลจากท่านว่ามันก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งดังกล่าวนี้ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกรมประมงเองจะต้องไปดำเนินการแก้ไขแล้วก็คำถามที่ท่านถามว่าเราจะรับผิดชอบต่อเรื่องนี้อย่างไรนั้นผมขอเวลาจากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับว่าจะไปหาคำตอบมาให้ท่านแล้วก็จะมีคำตอบต่อสาธารณะและก็พี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ครับขอบคุณครับ